ครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ บ่ว่าสิเป็นภายในประเทศและต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็มาอยู่กับบ่าวหลิงอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่ๆน้องๆมาเอาปลาเนาะ สถานที่ก็อยู่ข้างล่างนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอา ผู้ใดที่ว่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามให้แน่ เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้มาเอาปลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาปลาก็เนื่องจากมีงานเนาะ เอาปลานำเฒ่าใหญ่เพิ่นเนาะ อุปกรณ์มื้อนี้ก็สิมีแหเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาแหนี่ บ่ฮู้ว่าสิได้โตหรือบ่เนาะ ไป พร้อมแล้วก็ไปฮับเบิ่งฮับชมกันเลยพ่อแม่พี่น้อง จะได้ทีมงานเฮา
โอ้ ทีมงานเฮากะมาสร้างมองเนาะ
โอ้ เพิ่นสร้างมองเนาะ
มาสร้างมอง มาเอาปลาซอยบ่าวหลิง ชนบทเฮา
โอ้
มานำเพิ่น เพิ่นชวนมาก็เลยมา ตอนนี้เฮากำลังกะเกียมเนาะ
เป็นจั่งใดมองมันยุงบ่นี่
ยุงนะ
มันยุงแล้ว เขาบ่ได้สร้างไว้
โอ้
เฮามาเอา เฮาก็ต้องสร้างต่ออีก
เนาะ บรรยากาศยามเช้าทุกคน อยู่หนอง
มาเอาปลา
มาเอาปลามื้อนี้เนาะ
เจ้าปลูกไปก่อนเขาบ่เอา
ไป ไปลุยนำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ บรรยากาศยามเช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็สิเป็นแพเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นแพที่ว่าสิลงเอาหนองนี่เนาะ นี่ก็เป็นหนองนี่เนาะ นี่ก็เป็นหนองที่ว่าเฮาสิลงเอาปลามื้อนี้ ก็ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กว้างหลายหนองนี่ ปลาก็จักสิมีจะบ่เนาะ ไปฮับเบิ่งฮับชมนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจ้าไม่ถ่าย บ่ฮู้สิมีโตหรือบ่เนาะพี่น้อง
หอยเอาบ่หอย
ใส่เอามาเบิ่งหอย เอามา อู้ ไปอยู่ ไป มานี่ มานี่ หอย หอยทุกคน หอยจับกี่เนาะ หอยกี่ใหญ่ เอาบ่เอาเนาะทุกคนเนาะ สิบ่ได้เอาได้หอยนี่
ไล่ไล่ได้เลย บ่ได้เลย
โอ้ย ปลาตัวมากิน มันถึกเนาะ บ่เห็นออกเลย
ก็มีนี่เห็ดป่าน่ะ
แหบักใหญ่
นี่นะมันขาดกองใหญ่เนาะ ເອົາມາຂາຍເລີຍ.
ອໍ ຖືນີ້.
ງຸ້ມອິນ ເອົາ ປະມັນຂາຍງຸ້ມ.
ເອົາ ມຶງຈັບເບິ່ງ ກູຊິງົມ.
ບໍ່
ແມ່ນເດ້.
ໂອ້ ອອກ. ຖືກບໍ່ອິນ?
ບໍ່ມີນະເວີຍ ມັນສູນ.
ໂອ້ ຈະໄດ້ໂຕຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ?
ມັດຕິ ມັດຕິ ບໍ່ມັນຂາດ.
ຖ່າຍແລ້ວ ໂຍນ.
ເອີ ມື້ນີ້ໄດ້ປາດອກ.
ເອີ ຈະຖ່າຍໂຊໃສ່ກ້ອງໜ່ອຍຊິ.
ນີ້ປາ ໄດ້ປາກະໃສ່ມຸ້ງຢາກ
ຕ້ອງຕິດ
ຍາມ ຍາມ ເອົາມາ ມາ ມາ ຂ້ອຍຊິມັດມັນ
ມັດ
ຂ້ອຍຊິແຊ່ນ້ຳ.
ນີ້ມັດ
ນີ້
ຖືກຢູ່ບໍ່?
ຖືກບໍ່?
ອ້າຍມັກຄວາມລຳບາກ ໄປເລີຍ.
ເຈີຄັນເບັດໃຜນີ້? ຄັນເບັດໃຜນີ້?
ແຕ່ກ່ອນພວກຂ້ອຍຫາອີດເອົາ ຕອນໂຄມໜອງໂຕນີ້
ນີ້
ອີດເອົາເລີຍ.
ນີ້ຄັນເບັດ
ແຕ່ອັນນັ້ນ
ບໍ່ມີປາໃຫຍ່ນີ້
ຂ້ອຍຊິລອງໃສ່ປາ
ມີແຕ່ປາຕົວຊ່ຳນີ້ ຊ່ຳນີ້ແນວໃດວະ?
ລອງຕຶກ
ມີບໍ່ປາຕົວຍາວ? ເອີ
ປານິນ
ປາຍາວ ອູ້ ແລ່ນກາຍເປັນງູ.
ປາຈອກປາຈີນຄືບໍ່ເຫັນ?
ບໍ່ມີແລ້ວນະ.
ເອີ ມາຕິ.
ມາ ມາ ກ້ອງ.
ຫວ່ານແຫເອົາ
ຫວ່ານແຫຄືກວ່າເນາະ.
ເອີ ເຮັດແນວໃດກໍເຮັດໄດ້ ຕົວມັນ
ປາຍັງບໍ່ຄ່ອຍ
ປາຈີນ
ຮະ?
ປາຈີນ
ປາຈີນ ເອີ
ຕົວນີ້ຕົວນ້ອຍ ແຕ່ກ່ອນໂຕສ່ຳໄຟ ສ່ຳໄຟ ປາຈີນນ້ອງ.
ອູ້ ປາຈີນ ອັນນັ້ນປາຈີນຕົວນີ້ເລີຍ ຕຳເຂົ້າໂຄດຕົວໃຫຍ່ເດີ.
ມັນປັກມືໄປ
ປາຕົວນີ້ປັກເລີຍ
ເຈັບບໍ່?
ເຈັບເລີຍ ກໍຄືຕອນນັ້ນບັກສັກຖືກປາດຸກປັກແຫຼະ ຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ເອີ ເອີ ເຈັບ ໃຜວ່າຊິ
ກ້ອງ ຈັບກ້ອງເລີຍ.
ກູຮອດເວນໂຕພຸດທະແລງນີ້.
ໂອ້ ປາປາກ ຢານະ ປາປາກ ເອົາບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ ປາໂຕຂ້ອຍເຫັນຢູ່.
ມາຢຽບ ມາຢຽບ.
ເອົາກ້ອງມາເດ້.
ຮະ?
ກ້ອງ ກ້ອງໄປຖ່າຍ ຖ່າຍເຂົາ.
ຂ້ອຍໂຍນຂຶ້ນໄປຈະຖ່າຍເລີຍ.
ມາພີ້ຕີປາ
ຢາກຖືໄປຊື່ໆ ຈັບແມ່ຕິ.
ປະຢູ່ນີ້.
ເອົາດິ.
ຮະ?
ແມ່ນໂຕດຽວ.
ກູຫັກຄໍ
ມາ ມາ ບໍ່ຫັກ.
ໄວເດີ ລະວັງຕາຍເດ້.
ບໍ່ງົມກິນຍັງບໍ່ອອກ.
ໃຜຢາກເບິ່ງໜ້າມັນ ໃຊ່ປານະ ນີ້ແຫຼະ ຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ໄລ່ບໍ່? ໄລ່ໂລ ໄລ່ບໍ່? ໄດ້ໄລ່ລະ 3 ໂລ 3 ໂລແມ່ນ
8 ໂລບໍ່? ມັນປາໃຫຍ່ເດ້
4 ໂລ
ມັນຄືໄປແຄ່ໃດ? ຕົວມັນຕິດໝອກບໍ່ກອກ?
ຮະ?
ຄືຕົວມັນໝອກບໍ່?
ເອີ ປາໜຶ່ງນະ ປາໂຕ ປາຈີນ ປາຈີນ ແລ້ວປາ ປາຈີນ ປາຈີນມັນໄດ້
ມັນສູງຫຼາຍກໍບໍ່ໄດ້ແຮງ
ບໍ່ໄດ້ປັກໄຟ ມັນຈະຈັບຫົວມັນ.
ເລິກໂພດ.
ຈະປັກແມ່ຕິ
ຄືວ່າປານີ້ນະ
ຢ່າເຮັດ
ຢ່າມາຕີນີ້ນະ.
ກູໄດ້ມັດບໍ່ ຂີ້ກູນີ້ ເຮີ້ຍ ກູໄດ້ມັດ ເອົາເຂົ້າ.
ເອົາຫວຽດ ຈະມີເກີບເຂົາ ຂ້ອຍບໍ່ມີເກີບ.
ໃຊ່ປານະ.
ເອີ ຢູ່ໃນຫັ້ນ.
ແຂ້ວ ແຂ້ວ ໂທລະສັບແບັດບໍ່ໝົດ.
ບໍ່.
ອັນຕາໂມສັກຢູ່ຕາ ໂມສັກ ມັນຍ່າງເມືອ ໂມສັກມັນເມືອ.
ໃສວ່າປາສອງສາມໂຕ.
ລົງມາ.
มันเก่งไปใส่ อุ้ย บ่เก่ง
ใส่กล้อง
เจ็บอ้าวเว้ย แกงขึ้นมาใส่กันขั้นกูบ่ฮู้ มันก็รอด เออ งามหลายงามหลาย ขนา งามหลาย เอ้ยเอากันมาแต่หลายปีเป็นหยังเฮาบ่มีลูกเป็นเพราะว่าเสียไอ้ขี้แตก
อาจารย์สิถ่ายคลิปบ่ ก้อง
อยู่นี่ซะ
เมื่อยกูนะเว้ยบ่ไหวกินข้าว
ยัง ยังหลาย ปลาตัวบักใหญ่ จักมันไปอยู่ไสล่ะปลาตัวใหญ่ พายุกเด้อ แหเด้อ
โอ้ ถืกตากล้อง
ปลาตัวใหญ่
ตากล้อง
ออกมันจังดี ว่ามันถืกโก้ง โก้งกับขี้หิน
ว่า
ปลาตัวบักใหญ่
ปลากันหาปลา เหี้ย กูนั่งอยู่ ไอ้กูได้ใส่สุด นั่งเขานั่งหาปลา สูงไปละ สูงเข้าไป
เห็นปะ โอ้ย มันเป็นหิน
อ่ะ ว้าย เอาบักป้าน
ປາໂຄດໃຫຍ່ເລີຍ.
ໄດ້ແລ້ວ. ປາມິ ອູ້ ໄດ້ບໍ່?
ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກະປະມານນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາທີ່ວ່າເຮົາໄດ້ກໍປະມານນີ້ເนาະ ຈາກວ່າການຕຶກແຫເນາະ ເຮົາຕຶກຢູ່ໜອງນີ້ລົງເອົາ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ປະມານນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ຂອບມຸກຂອບໃຈເໝິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຕິดตามนะครับ ຊົມຄລິບນີ້ເນາະ ຂໍໃຫ້ມີສຸຂະພາບແຂງແຮງເນາະ. ເອົາ ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ປະມານນີ້ ໄປກັນເລີຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.